คนที่กล้ามใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยเขาจะคือใครกันนะแล้วคนที่อ่านหนังสือได้ไวที่สุดในโลกล่ะจะอ่านไวได้ขนาดไหนกันเชียวแล้วไดโนเสาร์กินเนื้อกับกินพืชที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยที่เคยค้นพบมาคือพันธุ์อะไรกันนะแล้วทำไมสีดำกับสีขาวเนี่ยมันถึงเป็นสีตรงข้ามกันไปเดี๋ยวผมจะมาหาคำตอบมาเล่าให้ฟังกันดีฟ้า ก็กราบมาแล้วนะครับกับช่องคนเหงา Aricano ผมเจมส์ Aricano นะจ๊ะ <laughs> กราบมาแล้วนะครับวันนี้เอ้ยกับรายการเดียวรายการเดิมของผมนะครับผมก็คือรายการมันเป็นยังไง รายการที่จะมาค้นหาทุกๆอย่างที่คุณอยากรู้นะฮะว่ามันเป็นยังไงกันแน่นะจ๊ะ ส่วนใครที่มีคำถามอยากถามก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาหาให้แต่ว่ารอนานหน่อยนะครับย้ำนะครับว่ารอนานนะฮะใจเย็นๆนะจ๊ะเอ๊ะส่วนใครที่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกแล้วยังไม่ได้กด subscribe ผมเนี่ยก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะฮะกดไลค์กดแชร์ด้วยก็ดีนะจ๊ะแล้วช่วงนี้นะครับก็อากาศมันก็เปลี่ยนแปลงบ่อยนะฮะเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวร้อนช่วงนี้ก็อากาศก็เริ่มเย็นแล้วนะเว้ยเออก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยแล้วกันนะฮะผมเนี่ยก็เริ่มจะแบบว่ารู้สึกจะไม่สบายแล้วเว้ย <laughs> อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะฮะไปถ้าชาลีลาไปเรื่องแรกของวันนี้กันเลยนี่ฟ้า เรื่องแรกของวันนี้นะฮะมีบุคคลที่ใส่คนแรกเนี่ยเขาได้ถามมาว่าคนที่กล้ามใหญ่ที่สุดหน่อยครับพี่อ่าคนที่มีแบบกล้ามใหญ่ที่สุดในโลกใช่ไหมฮะจากที่ผมไปหาข้อมูลมานะฮะสื่อแต่ละสำนักอ่ะเขาก็ให้คนที่กล้ามใหญ่ที่สุดในโลกอ่ะไม่เหมือนกันเว้ยเอองั้นผมขอเอาคนที่ติดอันดับหนึ่งมากที่สุดดีกว่าในแต่ละเว็บนะก็คือคุณรอนนี่โคแมนเขาเนี่ยครับผมเป็นนักเพาะกายชาวอเมริกันซึ่งเขาเนี่ยนะครับผมเป็นผู้ชนะตำแหน่งมิสเตอร์โอลิมเปียมากกว่าแปดปีซ้อนเลยเว้ยเออไอตำแหน่งมิสเตอร์โอลิมเปียเนี่ยก็คือเป็นตำแหน่งที่มอบให้สำหรับคนที่ประกวดเพาะกายและได้อันดับหนึ่งนะเป็นแบบงานแข่งเพาะกายมืออาชีพแบบของโลกอ่ะซึ่งทุกๆหนึ่งปีเนี่ยจะจัดครั้งหนึ่งเว้ยเออฮะซึ่งคุณโครแมนเนี่ยนะฮะเป็นแชมป์มากถึงแปดปีซ้อนเลยนะเว้ยเออแบบแชมป์กล้ามสวยกล้ามใหญ่อ่ะแปดปีซ้อนเลยนะเว้ยโดยขนาดรอบแขนของเขาเนี่ยนะครับผมมันวัดได้สูงสุดอยู่ที่หกสิบเอ็ดเซนติเมตรอ่ะโหกล้ามแบบหกสิบเอ็ดเซนอ่ะแถมรอบอกของเขาเนี่ยนะครับผมสามารถวัดได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรเลยเว้ยโอ้ยแน่นๆบึกๆเลยอ่ะแล้วน้ำหนักตัวของเขาเนี่ยนะครับผมจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้ากิโลกรัมเว้ยมันตามแต่ว่าฤดูกาลที่เขาแข่งกันนะว่าจะมีน้ำหนักน้อยน้ำหนักมากอ่ะแล้วแต่ตามฤดูกาลเว้ยเออก่อนนั้นเลยนะครับผมสำหรับคนที่มีกล้ามใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าผมไปเจออีกอย่างหนึ่งมาก็คือคนที่มีกล้ามแขนใหญ่ที่สุดในโลกอ่ะเออคือแบบใหญ่แต่กล้ามแขนน่ะที่ใหญ่ที่สุดในโลกอ่ะก็คือคุณมุสตาฟาอิสมาอิลโดยเขาเนี่ยนะครับผมเป็นผู้ชายที่มีกล้ามแขนใหญ่ที่สุดในโลกเว้ยเออคือแบบใหญ่กว่าแบบคนทั่วไปม มากๆเลยอะเรียกได้ว่ากล้ามแขนของเขาเนี่ยนะครับผมโดดเด่นกว่าใครเพื่อนเลยเว้ยเออเพราะว่าแบบมันไม่สมส่วนกับส่วนอื่นๆของร่างกายเขาอะคือแบบมันใหญ่เฉพาะกล้ามตรงแบบตรงแขนเขาเนี่ยอย่างเดียวเว้ยซึ่งรอบแขนของเขาเนี่ยนะครับผมมีขนาดอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าเซนติเมตรอะ รอบแขนแบบเจ็ดสิบเก้าเซนอะเรียกได้ว่าแบบใหญ่กว่ารอบเอวใครหลายๆคนเลยเว้ยเออมันใหญ่ก็จริงนะเว้ยแต่ว่ามันดูแบบแปลกๆอะเนอะแบบมันแบบไม่ค่อยสมส่วนอะเนอะเออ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 ก่อนนั้นแหละนะครับผมสำหรับผู้ชายที่มีกล้ามใหญ่ที่สุดในโลกเท่าที่ผมหาเจอมานะฮะไปเรื่องต่อไปกันดีฟ้า เรื่องต่อมานะจ๊ะมีบุคคลขี้สงสัยคนที่สองของนี้เนี่ยนะครับผมเขาได้ถามมาว่าใครคือคนที่อ่านหนังสือเร็วที่สุดในโลกอ่าคนที่สามารถอ่านหนังสือได้เร็วที่สุดในโลกใช่ไหมครับผมซึ่งผมเนี่ยก็ได้ไปลองหาข้อมูลมาแล้วนะฮะเออคนที่สามารถอ่านหนังสือได้เร็วที่สุดในโลกนะครับก็คือคุณฮาวเวิร์ดเบิร์กซึ่งเขาเนี่ยนะครับผมสามารถอ่านหนังสือได้มากถึง สองหมื่นห้าพัน คำต่อหนึ่งนาทีเว้ยเออโอ้ยบ้าบออ่านได้ สองหมื่นห้าพัน คำต่อนาที อ่านไปได้ยังไงวะเนี่ย หรือตกประมาณแบบว่าแปดสิบหน้าต่อนาทีอ่ะโอ้โหโคตรไวอ่ะนึกตอนละภาพแบบว่าตอนที่เขาอ่านหนังสือแล้วคงแบบเปลี่ยนหน้าแบบพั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 บ มันมันมันคงจะไวขนาดนั้นเลยอะเร็วจริงซึ่งคุณฮาวเวิร์ดเบิร์กเนี่ยนะครับผมเขาได้ให้สัมภาษณ์ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็เป็นแบบว่าบุคคลทั่วๆไปแหละที่แบบว่าอ่านหนังสือเร็วแบบว่าเท่ากับคนทั่วๆไปแหละเว้ยจนกระทั่งเขาได้รู้สูตรการอ่านหนังสือเร็วเว้ยเออซึ่งเขาก็ได้บอกเทคนิคมาด้วยนะเว้ยว่าทำยังไงเนี่ยถึงจะได้อ่านหนังสือเร็วๆแบบเขาอ่ะอ่ะมาลองฟังกันแล้วก็ลองไปฝึกตามกันดูนะเผื่อจะได้อ่านหนังสือเร็วแบบเขาบ้างนะฮะขั้นตอนแรกเนี่ยนะครับผมก็คือคนเราเนี่ยนะฮะสามารถเข้าใจตัวอักษรได้ทันทีเลยนะเว้ยแบบว่าไม่ต้องอ่านนะแต่ว่าเราก็สามารถเข้าใจได้แล้วอะว่ามันคือคำว่าอะไรอะเพียงแค่เราเนี่ยนะครับผมสังเกตตัวอักษรบ่อยๆเว้ยแล้วก็เดาว่าอักษรตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นตัวอะไรอะเหมือนกับว่าเราดูหนังการเราดูภาพยนตร์หรือการเราดูซีรีส์อย่างเงี้ยที่เราจะเดาว่าเฮ้ยฉากต่อไปมันคือฉากอะไรนะอย่างเงี้ยเออมันก็เหมือนกับการอ่านหนังสือเลยเว้ยแบบว่าให้เราเดาตัวหนังสือตัวต่อไปอะว่าจะเป็นตัวอะไรเว้ยและเทคนิคที่สองนะครับผมก็คือให้เราเนี่ยนะครับผมใช้นิ้วมือของเราเนี่ยหรือใช้มือของเราเนี่ยเป็นการควบคุมสายตาของเราเว้ยให้เราเนี่ยอ่านหนังสือได้ทีละบรรทัดด้วยแบบว่าใช้นิ้วหรือใช้มือของเราเนี่ยเป็นตัวควบคุมสายตาให้เราอ่านหนังสือในบรรทัดนั้นเว้ยถ้าเราเนี่ยไม่ใช้มือในการควบคุมสายตาของเรานะมันจะทำให้สายตาของเราเนี่ยกรอกไปกรอกมามันทำให้แบบว่าเราเนี่ยอ่านหนังสือได้ช้าลงเว้ยเออเพราะฉะนั้นแล้วเวลาอ่านหนังสือเนี่ยถ้าอยากอ่านให้เร็วนะครับต้องใช้มือของเราเนี่ยหรือใช้นิ้วของเราเนี่ยเป็นการนำสายตาให้เราอ่านบรรทัดใดบรรทัดหนึ่งก่อนเว้ยเออมันทำให้เราอ่านหนังสือได้ไวขึ้นแล้วก็ขั้นตอนที่สามนะครับผมก็คือให้เราเนี่ยนะครับผมจินตนาการถึงเรื่องที่เราอ่านตามไปด้วยเว้ยเพื่อที่ให้เราเนี่ยเข้าใจเนื้อหานั้นได้เร็วมากขึ้นเว้ยเอออย่างเช่นแบบว่าเราเนี่ยอ่านเรื่องสงครามโลกครั้งที่สองให้เราเนี่ยนึกว่าเราเนี่ยอยู่ในสงครามโลกนั้นด้วยเว้ยมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถแบบว่าซึมซับแล้วก็จำรายละเอียดนั้นได้ง่ายมากขึ้นเว้ยแล้วก็ขั้นตอนที่สี่นะครับผมก็คือ ให้เราเนี่ยนะครับผมควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีเว้ยมีจิตใจเนี่ยจดจ่อกับการอ่านหนังสือเว้ยให้เราแบบว่าไม่วอกแวกไม่คิดเรื่องอื่นนะนะคือแบบว่าให้เราเนี่ยตั้งใจอ่านหนังสืออย่างเดียวเว้ยแบบว่าบนหัวเนี่ยคิดแต่เรื่องอ่านหนังสือกับเนื้อเรื่องอะที่เราจะอ่านว่ามันเป็นเนื้อเรื่องอะไรกับอ่านเกี่ยวกับอะไรเนี่ยเออประมาณนั้นประมาณนั้นมันทำให้เราเนี่ยอ่านหนังสือได้ไวยิ่งขึ้นเว้ยแล้วก็ขั้นตอนที่ห้านะครับผมก็คือฝึกทดสอบความเร็วในการอ่านหนังสือเว้ยเออก็คือเนี่ยเราเนี่ยต้องฝึกทำขั้นตอน หนึ่งถึงสี่ เนี่ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเว้ยมันทำให้เราเนี่ยครับผมชำนาญในการอ่านหนังสือมากขึ้นเว้ยมันทำให้เราเนี่ยอ่านหนังสือไวขึ้นอาจจะอ่านไวขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็แบบว่าพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถอ่านหนังสือได้ไวมากขึ้นเว้ยเออก็คือการทดสอบการฝึกซ้อมนะฮะอ่าก็นี่คือหลักสูตรที่คุณฮาวส์เบิร์กเนี่ยได้บอกมาไว้นะใครอยากอ่านหนังสือเร็วอ่ะก็ไปลองฝึกวิธีนี้ได้นะครับผมน่าจะเข้าใจนะน่าจะเข้าใจนะเออถ้าใครไม่เข้าใจที่ผมพูดนะก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับผมก็ไปอ่านเพิ่มเติมได้นะครับขอนั่นแหละครับผมสำหรับคนที่อ่านหนังสือได้ไวที่สุดในโลกนะจ๊ะไปเรื่องต่อไปกันดี เรื่องต่อมาอีกแล้วนะจ๊ะ มีบุคคลขี้สงสัยคนที่สามของวันนี้นี่นะครับผมเขาได้ถามมาว่าพี่ครับไดโนเสาร์กินเนื้อที่ใหญ่ที่สุดและกินพืชที่ใหญ่ที่สุดหน่อยครับอ่าไดโนเสาร์ที่กินพืชและกินเนื้อที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลกใช่ไหมฮะซึ่งผมเนี่ยก็ได้ไปลองหาข้อมูลมาแล้วแหละฮะเอาแบบว่าไดโนเสาร์ที่มันอยู่บนบกนะอ่ามาชนิดแรกก่อนก็คือไดโนเสาร์ที่กินเนื้อที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลกก็คือสไปโนซอรัสถูกค้นพบครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ นะฮะโดยขนาดตัวของมันเนี่ยนะครับผมมีความสูงอยู่ที่ สาม เมตรเออวัดจากตีนนะถึงสะโพกของมันน่ะเออประมาณสามเมตรแล้วความยาวลำตัวของมันนะครับผมจากปลายจมูกของมันนะถึงหางของมันเนี่ยมีความยาวอยู่ที่สิบห้า เมตรอ่ะโอ้โห และน้ำหนักตัวของมันเนี่ยนะครับผมมีประมาณอยู่ที่ หกถึงสิบ ตันเว้ยเออซึ่งเจ้าไดโนเสาร์สไปโนซอรัสเนี่ยนะครับผมมีชีวิตอยู่ในตอนกลางของยุคครีเทเชียสนะประมาณว่าหนึ่งร้อยล้านปีที่แล้วอ่ะเออเออประมาณนั้นประมาณนั้นอ่านี่ก็คือไดโนเสาร์กินเนื้อที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์เคยค้นพบมานะครับผมและต่อมาก็คือไดโนเสาร์กินพืชที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลกนะครับผมก็คือพาตาโกไททันถูกค้นพบในปี สองพันสิบสาม แต่ว่าเพิ่งถูกตั้งชื่อของมันเนี่ยในปี สองพันสิบเจ็ด เว้ยเออโดยมันเนี่ยนะครับผมเป็นไดโนเสาร์ที่ครองตำแหน่งไดโนเสาร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วเว้ยที่มนุษย์เคยค้นพบมานะแล้วเพิ่งค้นพบได้ไม่นานนี้เองด้วยอ่ะซึ่งตัวของมันเนี่ยนะครับผมมีขนาดความยาวอยู่ที่ สี่สิบ เมตรอ่ะจากจมูกถึงหางนะยาว สี่สิบ เมตรอ่ะแล้วความสูงของมันเนี่ยนะครับผมประมาณสิบสองเมตรเว้ยโอ้โห และน้ำหนักตัวของมันเนี่ยนะครับผมมีประมาณ ห หกสิบเก้า ตันเว้ยอันนี้คือขนาดของตัวที่มนุษย์เราค้นพบล่าสุดนะซึ่งเขาคาดเดาว่าไอ้ตัวที่เราค้นพบเนี่ยมันยังเป็นตัวที่โตไม่เต็มที่เว้ยซึ่งขนาดของมันเนี่ยนะครับผมในตัวโตเต็มที่นะเขาคาดเดาว่ามันจะมีขนาดที่ใหญ่กว่านี้อีกมากเลยเว้ยแต่ว่าที่เราค้นพบล่าสุดเนี่ยมันเป็นตัวแบบว่าขนาดแบบวัยหนุ่มนะแบบว่ายังโตไม่เต็มที่อ่ะเออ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 ซึ่งเราเนี่ยก็ไม่สามารถเดาได้ว่ามันเนี่ยจะโตโตได้มากขนาดไหนอะนะเออฮะซึ่งไดโนเสาร์พาตาโกไททันเนี่ยนะครับผมมันเนี่ยมีชีวิตอยู่ในช่วงยุคครีเทเชียสอะไรล่ะฮะเออประมาณแบบร้อยล้านปีที่แล้วแหละเออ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 อ่าก็นั่นแหละครับผมสำหรับไดโนเสาร์ที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์เคยค้นพบมานะครับทั้งกินพืชทั้งกินเนื้อเลยนะจ๊ะไป เรื่องท้ายท้ายสุดดีฟอ เรื่องสุดท้ายท้ายสุดของวันนี้นะฮะมีบุคคลขี้สงสัยคนสุดท้ายเนี่ยเขาได้ถามมาว่าทำไมสีดำกับสีขาวต้องตรงข้ามกันด้วยอ่าทำไมสีดำกับสีขาวเนี่ยมันถึงเป็นแบบว่าเป็นสีตรงข้ามกันใช่ไหมมันก็เป็นเพราะว่าไอ้สองสีนี้เนี่ยนะครับผมสีมันเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างสุดขั้วเลยไงเออแบบว่าสีดำกับสีขาวถ้าเราเอามาเทียบกันแล้วอ่ะมันแตกต่างกันแบบสุดๆไปเลยเว้ยฝั่งหนึ่งมันแบบสีขาวสว่างสดใสแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นแบบว่าสีดำทะมึนทึงมืดตึงอะไรอย่างเงี้ยถ้าเปรียบก็เหมือนกับว่ากลางวันกับกลางคืนเลยฮะสีขาวสีดำอ่ะเออซึ่งถ้าเอามาเทียบกันใกล้ๆเนี่ยนะครับผมเราก็จะเห็นได้ว่าไอ้สองสีนี้เนี่ยมันแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยเว้ยแบบว่าแตกต่างกันสุดขั้วไปเลยอะแถมมันมีค่าความเข้มของสีอะที่แตกต่างกันมากๆด้วยเว้ยบวกกับมนุษย์เราเนี่ยนะครับผมไปตั้งให้แบบว่าสีขาวเนี่ยมันเป็นสีแห่งสีแบบบริสุทธิ์เป็นสีแห่งโชคดีเป็นสีแห่งความใสสะอาดอะไรอย่างเงี้ยส่วนสีดำเนี่ยมนุษย์เราก็ตั้งให้ว่าเป็นสีแห่งโชคร้ายเป็นสีแห่งแบบว่าสิ่งไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะสีแห่งความตายอะไรอย่างเงี้ยเศร้าหมองบลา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 มันเลยทำให้ไอ้สองสีนี้เนี่ยครับผมมันเป็นสีที่ตรงข้ามกันเว้ยเออแบบว่าสิ่งดีกับสิ่งร้ายอะไรอย่างเงี้ยสีขาวกับสีดำอ่ะเออเออเออมนุษย์เราเนี่ยตั้งให้สองสีเนี่ยมันเป็นสีที่คนละขั้วกันไปเลยเว้ยคนเราเนี่ยเอาไปตั้งความหมายของสีแหละฮะมันเลยทำให้สองสีนี้เนี่ยนะครับผมเป็นสีที่แบบว่าแตกต่างกันแบบว่าตรงข้ามกันสุดๆไปเลยเว้ยเออก็ประมาณนั้นนะฮะสำหรับทำไมสีดำกับสีขาวเนี่ยมันถึงเป็นสีตรงข้ามกันนะฮะก็คือคนเราเนี่ยไปตั้งความหมายของสีให้มันตรงข้ามกันนะแบบเรื่องดีกับเรื่องร้ายอย่างนี้ใช่ไหมสีขาวกับสีดำเออเราเนี่ยไปตั้งกันเองนะฮะบวกกับสีของมันเนี่ยมันมีค่าความเข้มของสีเนี่ยมันแตกต่างกันสุดๆด้วยใช่ไหมล่ะเออมันเลยว่าเป็นสีที่แบบว่าตรงกันข้ามกันนะนะเออฮะประมาณนั้นประมาณนั้นนะจ๊ะโอเคสำหรับวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอแล้วนะ ถ้าคุณดูจบไปแล้วคุณเหงาใช่ไหมผมว่าเหงาเหมือนกันเลยมาทำคลิปเนี่ยฮิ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 ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็เจอกันใหม่นะครับผมกับรายการมันเป็นยังไงสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย